ต้องบอกงี้ก่อนว่าเราอยากเป็นนักขายสายเสกด้วยกันเนี่ยเราจึงเข้ามา ต่อให้วันนี้เราไม่เข้าใจความหมาย แต่มันมีพลังงานบางอย่างดึงดูดเรา จริงไหม ต่อให้เราอะไม่เข้าใจหรอกคำว่าสายเสกแล้วก็ฟังดูจับต้องไม่ค่อยได้หรอก แต่มันแปลกไหม คำนี้มันดึงดูดเรา มันดึงดูดเราอะเหมือนเราถูกดึงดูดให้เข้ามาฟังอะ ให้เรารู้ไว้เลยว่าเราอยู่ภายใต้โลกใบนี้ซึ่งเป็นโลก แห่งพลังงาน เราอยู่ภายใต้กฎ แรงดึงดูด ซึ่งอยู่กฎแรงดึงดูดอยู่ภายใต้ระบบพลังงานอีกทีหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่ควบคุมกฎแรงดึงดูดได้คือพลังงาน ถ้าพวกเราอะอย่างวันนี้เราอยากเป็นนักขายสายเสก ถ้าพลังงานของเราเป็นนักขายสายเสกนะ เราก็จะได้รับพลังงานของคำว่าสายเสกมาเลย เก็ตเปล่า วันนี้เราอยากเป็นนักขายสายเสกเพราะอะไร ต้องตอบตัวเองอย่างนี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต่อต้าน สมองอัจฉริยะของเรามันจะต่อต้านค่ะทุกลูก แม่คะหนูอยากเป็นนักขายสายเสกแต่สมองต่อต้าน มึงจะบ้าเหรอ วันนี้มึงยังเงินไม่เข้าสักบาทอยู่มา3ขายออนไลน์มา3เดือนแล้วมึงยังขายไม่ได้เลย มึงจะมาอะไรกับนักขายสายเสกเนี่ย สมองมันจะต่อต้าน เข้าใจป่ะ ดังนั้น ตอบตัวเองอีกที ทำไมต้องเป็นนักขายสายเสก ตอบคำถามนี้ก่อน ถ้าโค้ชหว้าตอบนะลูกโค้ชหว้าตอบตัวเองว่า เพราะความสำเร็จรอไม่ได้ ถ้าเสกได้อยากเสกเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกรู้สึกว่าความสำเร็จมันรอได้ ถ้าหนูรู้สึกว่าความสำเร็จมันรอได้ มันจะผัดวันประกันพรุ่งออกไป มันจะไม่อยากใช้วิชาสายเสก มันอยากจะบอกว่าเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆทำตามเขา ฝึกไลฟ์ไป เดี๋ยวเก่ง เดี๋ยวขายดี เดี๋ยวมีคนเชื่อถือ เดี๋ยวขายได้ มันจะไปตาม step ของ step ทั่วไปอะพูดตรงๆ แต่ถ้าวันนี้เราบอกว่า เฮ้ย ความสำเร็จรอไม่ได้ ย้อนกลับไปในวันที่โค้ชหว้าบอกกับตัวเองว่า เฮ้ย ความสำเร็จมันรอไม่ได้ มันมีวิชาไหนบ้างไหมที่จะทำให้ย่นย่อระยะทางความสำเร็จให้เรา1 ล้านเนี่ย บางคนใช้เวลาทั้งชีวิต แล้วเราเนี่ยก็ใช้เวลาทั้งชีวิตมา30ตอนนั้น35ตอนที่มีเงินล้านแรกตอนอายุ35ตอนอายุ35เราบอกว่าเราอยู่มา35ปีแล้วเนี่ย ถ้าเราจะต้องสร้างเงินล้านอีก35ปีต้องใช้เวลากว่าจะ70ปีมีเงินล้านแรก ตอนนั้นแม่คงไม่อยู่แล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงหรือเปล่า มันรอไม่ได้วะ พอเราบอกกับตัวเองแบบนี้ว่าความสำเร็จรอไม่ได้ มันเลยทำให้โค้ชเปิดใจเรียนวิชากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด มันเลยทำให้โค้ชเริ่มได้ฟัง The Secret The Magic เริ่มทำให้โค้ชได้รู้จักครูบาอาจารย์ที่สอนวิชากฎแรงดึงดูด และเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะใช้ 100% ไม่สงสัย เพราะไม่มีเสียค่ะ มีแต่ได้กับได้ ไม่ใช้นี่คือศูนย์นะ แต่เลือกใช้คือมีแต่ได้กับได้นะ ถ้าสำฤทธิ์ผลนะ ถ้าสำฤทธิ์ผลเหมือนครูที่เขาว่ากัน พูดตรงๆถ้าสำฤทธิ์ผลเหมือนโค้ชหว้าเนี่ย ปีแรกเดือนแรกขายได้1 ล้านกำไร 300,000 เดือนที่2สร้างบ้านให้แม่ 580,000 เดือนที่3มีเงินล้านเก็บในบัญชี6 เดือนยอดขาย20 ล้าน1 ปีขายได้100 ล้าน บัดนี้ขายออนไลน์มาเนี่ยปีที่2ปีที่3กำลังเดินทางไปปีที่4ตอนนี้ซื้อบ้าน20 ล้านซื้อรถเงินสดซื้อทุกอย่างอย่างที่ปรารถนามีหมดแล้ว เอาวะ สักตั้งหนึ่งในชีวิตเว้ยเฮ้ย กูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว นี่โค้ชพูดกับตัวเองแบบนี้เลยนะ โค้ชพูดกับตัวเองแบบนี้เลยนะ กูไม่มีอะไรจะเสียแล้วกูมีแต่ได้กับได้ เข้าใจยัง กูมีแต่ได้กับได้กูไม่มีอะไรจะเสีย ดังนั้นกูจะฟังครูที่เขาว่าเขาขายออนไลน์นี่บางคนติดหนี้หมดตัวเหลือ20 บาทตอนนี้เป็นเศรษฐีพันล้าน บางคนเนี่ยโอ้โห แบบยากจนข้นแค้นแสนสาหัสวันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านเอาวะ เลือกเชื่อวิชานี้ดูสิวะ มีแต่ได้กับได้เพราะถ้าเกิดในท้ายที่สุดถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยเนี่ย เราก็เดินทางไปสู่1 ล้านบาทของเราอยู่ดีเจงเพมเจง